สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ้า มาเด้อจ้า มากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าทรงเครื่องนำกันค่ะ มื้อนี้เฮาก็เฮ็ดขนมจีนซาวน้ำปลาร้าทรงเครื่องค่ะ อืม ใส่หอมแดง ใส่กระเทียม ใส่กระชาย ใบมะกรูดเด้อค่ะ แล้วก็ใส่ลูกโดดนำ ผักหลายๆค่ะ มา มาจ้า มากินนำกันนะจ้า กินข้าวเที่ยงตอนบ่ายโมงครึ่งอีกแล้วค่ะ โอ้ย ขาตั้งกล้องก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย จักสิไปซื้อแบบใดเด้อค่ะ มือใหม่ก็จั่งซี้ล่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน อืม มีลูกโดดพร้อมจ้ะ ผักหลายๆ กะหล่ำซอย ถั่วงอกสด แล้วก็ถั่วซอยค่ะ ถั่วสดซอยนี่เก็บจากสวนค่ะ อืม คิดอยากกินมาสองมื้อแล้ว มื้อวานว่าสิกินก็บ่ได้กินจ้ะ บ่มีเวลา อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง หอมน้ำปลาร้าจ้ะ อืม อืม แซ่บๆนัวๆ รัดผมก่อนค่ะ บ่ถนัด สามีอยู่บ้านนะค่ะมื้อนี้ เบิ่ง อั่น เทนนิสอยู่ เปิดโทรทัศน์เสียงดังดัง ถั่วงอกสดๆค่ะ ซื้อมาจากเทสโก้ เส้นขนมจีนบ่ขาดเด้อจ้ะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เส้นขนมจีนบ่ขาดจ้ะ เส้นขนมจีนเป็นเส้นดีดี ต้ม ต้มบ่โดนปานใดค่ะ สงสัยเที่ยวก่อนนี่สิต้มโดนเกินไปเส้นขนมจีนขาด อืม ต้องขออภัยด้วยค่ะพ่อพี่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเกิดว่า เวลาเวลากินแล้ว เสียงดังหรือเคี้ยวเสียงดังนี่เพราะว่าเราบ่สามารถควบคุมเสียงได้เด้อจ้ะ การกินของสด มันก็สิมีเสียงเนาะ มันกรอบแหม อืม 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 แซ่บๆจ้ะนี่มากินนำกัน ใส่ลูกโดดนำจ้ะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดพริกทอดบ่ไหวแล้วจะหิวหลาย บ่ายโมงครึ่งแล้วยังบ่ทันได้กินข้าว ข้าวเช้าข้าวเที่ยงค่ะ รวมกันเลย อืม เส้นขนมจีนยาวหลายก็บ่ดีอะพี่น้อง <laughs> เวลากินก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวคนสิว่ากินบ่สุภาพอีกแล้วเนาะ อือฮึ แมงวัน นั่งอยู่ข้างนอกจ้ะ สวนหลังบ้าน แดดร้อนร้อนมื้อนี้พี่น้อง กระดอนกระเด็นไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งแดด แดดอันฝั่งนั้นพี่น้อง อีก อีกฝั่งด้านหลัง แดดร้อนร้อนมื้อนี้จ้ะ แดด มื้อนี้แดดแรง สวนหลังบ้านค่ะ หญ้าตายพี่น้อง แดดแรง ฝนบ่ตก เสียงนกอยู่ อั่น ทางโกนต้นไม้ใหญ่ หลังสวนจ้ะ นกอิหยังบุ เครื่องบินก็มาเด้อบัดนี้ ผักหลายแล้วบัดนี้ มักกินผักจ้ะ เป็นคนมักกินผักแต่น้อยน้อย กินได้เบิดเกือบทุกอย่าง อืม ส้อมก็ได้เนาะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคน อั่น เดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวไปรับลูกชายกับสามีอยู่โรงเรียนค่ะ ขอบคุณ เอ่อ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลก์กดแชร์ให้ค่ะ แล้วก็ถ้าไผยังบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้า